ก็คือ ครับท่านจะต้องมีการจัดทำแผนงาน แผนงานที่ผมจะแนะนำท่านมีอยู่ 2 ประเภทครับ ข้อที่ 6 เป็นแผนเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ผมจะเรียกว่า EAP Effective Action Plan จะทำให้แผนเพิ่มประสิทธิภาพนี่คือไม่ใช่เป็นแผนงานประจำครับ จะต้องเป็นแผนงานใหม่ที่บริษัทไม่เคยทำมาก่อน นะครับ จะต้องเป็นงานใหม่ๆ เมื่อเลือกได้ทำ EAP เสร็จแล้ว คราวนี้ขั้นตอนที่ 7 ครับ เมื่อลูกน้องเราเดินตามแผน EAP เสร็จแล้วไม่ได้ตามเป้าหมาย ท่านจะต้องมีแผน CAP ครับ Corrective Action Plan นะครับ ก็คือแผนแก้ไขการทำงานนั้นข้อที่ 6 ข้อที่ 7 นี้เป็นเรื่องของแผนงานครับ นั่นในการทำแผนงานนะครับ ผมก็จะมีให้ พนักงานทุกฝ่าย นำเสนอแผนขั้นรับหลักการก่อนครับ แผนขั้นหลักการก็คือผู้จัดการฝ่ายเป็นคนนำเสนอต่อผู้บริหารต่อเถ้าแก่ ถ้าผู้บริหารเห็นเลยว่า แผนนี้ทำเสร็จแล้ว โอ้ ได้ผลลัพธ์ทางตรง เป็นเงินเท่านี้ มาเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายและคุ้มค่าการลงทุน และผู้บริหารนี้ก็ซื้อแผนครับ ถ้าผู้บริหารซื้อแผนแปลว่า ผู้บริหารต้องยอมจ่ายเงิน ในการทำแผนนั้นนะครับ เสร็จแล้วเมื่อได้แผนการรับหลักการเสร็จแล้ว ถึงจะมาจัดทำแผนขั้นรายละเอียดครับ นี่คือ action plan นะครับ เราก็จะมีแบบฟอร์ม action plan ซึ่งคนที่จะเดินตามแผนนี้ก็คือผู้จัดการฝ่ายในแต่ละฝ่ายนะครับ ซึ่งในการเขียนแผนปฏิบัติการนั้น ผมจะต้องขอฝากว่าวิธีการเขียนนั้นไม่ธรรมดาครับ เราจะต้องเขียนตามหลัก PDCA PDCA คืออะไรครับ PDCA เป็นวงจรในการบริหารคุณภาพของปรมาจารย์ชื่อเดมมิงนะครับเขาบอกว่าในการที่จะทำโปรเจกต์ทำแผนงานให้ประสบความสำเร็จนั้น คุณจะต้องวางแผนให้ดีก่อนแผน ถ้าคุณวางแผนเสร็จแล้วคุณก็ดูเอาแผนนั้นไปปฏิบัติ ปฏิบัติเสร็จแล้ว C มาเช็คครับ ตรวจสอบว่าได้ผลลัพธ์ตามเป้าไหม ถ้าไม่ได้รับผลลัพธ์ตามเป้า ท่านจะต้องย้อนกลับไปวางแผนใหม่ครับ แสดงว่าคุณวางแผนมาไม่ดี แต่ถ้าหากว่าเช็คตรวจสอบและได้ผลลัพธ์ตามเป้า ท่านก็ action ให้จัดทำเป็นคู่มือการทำงานครับ นั้นบริษัทที่ผมเป็นที่ปรึกษาเป็น consult อยู่ครับ ผมก็ทำ ISO ครับ นั้นที่บริษัทผมเนี่ย คู่มือการทำงานที่ปรึกษา ISO ไม่ต้องมาทำครับ เพราะลูกน้องผมเป็นคนทำแผนนี้ เสร็จแล้วก็ทำคู่มือขึ้นมาเองครับ เช่นคู่มือเปิดตลาดลูกค้าองค์กร คู่มือในการออกงานแสดงสินค้า ทุกครั้งที่เขาไปออกงานสินค้าเขาทำ action plan มา เสร็จแล้วก็คิดทำได้ผลก็จะทำมาเป็นคู่มือการทำงาน เพราะฉะนั้นที่ปรึกษา ISO เข้ามาปั๊บสบายเลยครับ เอาคู่มือไปใช้ได้เลยครับนะครับ นี่คือคู่มือการทำงาน คนที่เป็นเถ้าแก่ก็สบาย เพราะลูกน้องเขียนคู่มือจากผลงานที่ได้ทำได้จริง และถึงมาทำเป็นคู่มือครับ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นตารางสรุปแผนประจำปีครับนั้นคุณที่เป็นเถ้าแก่นะครับคุณจะต้องนั่งมองนี้อย่างเดียวครับในแต่ละปีครับทางด้านการตลาดมีแผนอะไรบ้างการขายมีแผนอะไรบ้างการจัดซื้อมีแผนอะไรบ้างแต่ละแผนมีค่าใช้จ่ายอะไรส่วน1 2 3 4นี่คือเดือนครับมกรากุมภามีนาทำแล้วได้เป้าหมายเท่าไหร่ครับน่าจะมีตัวอย่างให้ดูนี่ครับ นี่คือสรุปแผนครับ แผนเจาะตลาดลูกค้าโครงการใช้งบประมาณ 30,000 บาทใครเป็นคนรับผิดชอบทำตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษา ทำแล้วได้ผลลัพธ์อะไร นั่นแสดงว่าถ้าบริษัทไหนทำอย่างเช่นบริษัทที่ผมเป็นที่ปรึกษาอยู่เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยครับจะมีแผนอย่างเงี้ยประมาณ 40-50 แผนครับ แล้ว ผู้บริหารก็จัดสรรงบประมาณให้ผู้จัดการฝ่ายเป็นคนรับผิดชอบไปทำมาในช่วงเวลาที่กำหนดเสร็จแล้วผู้บริหารก็มาดูดัชนีวัดผลงานทางด้านขวามืออย่างเดียวครับ ถ้าทำได้ตามเป้านะครับก็ผ่านถ้าทำไม่ได้ตามเป้าก็ไปให้คำปรึกษาเขาแนะนำเขา นี่คือหน้าที่ของผู้บริหารนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็น OTOP คนที่เป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดกลางส่วนมาก ไม่ค่อยได้ทำแบบนี้ครับแต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆส่วนมากก็จะจ้างบริษัทที่ปรึกษาต่างชาติมาทำนั้นใครที่เคยอยู่ CP เคยที่อยู่ปตท.คงจะเคยเห็นแผนอย่างนี้ครับนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามย่อแผน บริหารเชิงกลยุทธ์อย่างย่อเพื่อให้เหมาะสมกับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมรวมทั้งป้าป้าโอท็อปก็สามารถทำได้ครับ อ่ะมาดูครับหลายคนก็จะสงสัยบอกว่าแล้วแผนขั้นรายละเอียดแผนปฏิบัติการอาจารย์เขียนอย่างไรนะครับผมก็จะมีวิธีการเขียนให้นะครับนี่ก็เขียนรายละเอียดตามวงล้อ PDCA นะครับผลสำเร็จของงานนี่ก็พฤษภามิถุนากรกฎาคม1 2 3 4คือสัปดาห์นะครับเราก็ลากเส้นแล้วเราก็ประเมินผลว่าลูกน้องทำได้ตามเป้าไหมอย่างเช่นแผนนี้แผนนำเสนอขายลูกค้าโครงการนะครับก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการวางแผนก่อนนะ 1.1 1.2 ต่อมาก็ดำเนินการตามต่อไปครับข้อ 3 เช็คตรวจสอบผลลัพธ์นะ เมื่อได้ผลลัพธ์เสร็จแล้วครับจัดทำมาตรฐานการนำเสนอครับนั้นผมก็จะได้คู่มือการนำเสนอขาย คู่มือการปิดการขาย คู่มือการสร้างบุคลิกของพนักงานขายเห็นไหมครับทำแผนนี้ออกมาปั๊บผมได้คู่มือมา3เล่มครับ คู่มือ3เล่มนี้ผมก็โยนไปให้กับ ISO เลยครับเข้าระบบใน ISO ครับเป็นคู่มือการทำงานเลยครับนะก็โยนให้ ISO ได้เลยครับ ต่อไปครับหลายคนอยากจะรู้คำว่า corrective action plan แผนแก้ไขครับเนื่องจากในการที่เราวางแผนแบบเมื่อกี้เนี่ยครับ มันก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าแผนที่เราวางไว้เนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ตามเป้าทั้งหมดครับถ้าไม่ได้ตามเป้าครับ นั้นคนที่เป็นเจ้าของแผนจะต้องมาวิเคราะห์สาเหตุครับอย่างเช่นนี้นักเรียนผมทำครับแผนจัดจำหน่ายสินค้าที่ตลาดกิมหยงหาดใหญ่ครับ ผลการดำเนินงานไม่สามารถปิดการขายได้ตามเป้า ต้องวิเคราะห์สาเหตุครับเกิดจากอะไร แล้วก็แนะนำวิธีแก้ไขด้วยครับ นั้นหลักเกณฑ์ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าการบริหารงานแบบ MBO Management by Objective ครับนั่นคนที่เป็นเถ้าแก่ครับ คุณพยายามมอบความไว้วางใจให้กับผู้จัดการฝ่ายเป็นคนทำ แล้วก็มานำเสนอเรางั้นคนที่เป็นเถ้าแก่ครับ มีแค่นั่งดูแผนงานตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ว่าได้ตามเป้าหรือไม่ถ้าไม่ได้ตามเป้าคุณจะต้องมีแผนแก้ไขมานำเสนอด้วยครับนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ทั้งหมดที่ผมได้ใช้เป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรหลายที่แล้วก็รวบรวมมาเป็นหลักสูตรนะครับมาสอนให้กับอาจารย์ที่ปรึกษา น่าจะไม่ต่ำกว่าสัก 5,000 คนที่เรียนจบไปแล้ว สอนให้กับผู้ประกอบการ มาจะสัก 20,000 คน สอนให้กับนักเรียนนักศึกษาระดับปีที่4นะครับ ก็เป็นหมื่นคนนะครับที่ได้สอนไปก็ฝากไว้ครับเผื่อท่านใดสนใจยังไงก็นะครับก็มาดูได้ครับ ครับซึ่ง เนื้อหาที่สอนนั้นผมจะกำหนดขั้นตอนไว้ทั้งหมดมีอยู่7ขั้นตอนแบบนี้ครับ ซึ่งใน7ขั้นตอนนี้นะครับ ส่วนมาก ถ้าผมรับงานเป็นที่ปรึกษาเนี่ยผมจะใช้เวลาประมาณ 15 man day นะครับแต่ถ้าบางบริษัทก็สามารถซอยย่อยได้นะครับเอาทีละ 2-3 man day ไปก่อนแล้วค่อยสะสมไปเรื่อยๆนะครับนี่คือโครงสร้างทั้งหมดครับ ผมใช้เวลามามากพอสมควรครับขอบคุณครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
เชิญเลยครับ สอบถามอาจารย์ได้โดยตรงเลยครับ
เดี๋ยวเอกสารนี้อาจารย์โตก็ส่งไฟล์ไปในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับเผื่อใครก็ไปอ่านเพิ่มเติมเพราะอาจจะฟังไม่ทัน
ส่ง
<laughs> ไปอ่านเพิ่มเติมได้ครับ
ไปแล้วนะครับเดี๋ยวส่งเพิ่มให้นะครับเดี๋ยวต้องส่งให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
มีใครสอบถามไหมครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ guideline ของหลักสูตรนะครับจริงๆแล้วเรามีหลักสูตรตัวนี้โดยเฉพาะพอดีติดช่วงโควิดนะครับติดช่วงโควิดนะครับ ที่วางไว้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับที่ปรึกษานะเราจะสร้างที่ปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับในส่วนของ BMC โดยเฉพาะในส่วนของ SME นะครับเราก็อยากจะไปช่วยในส่วนของ SME นะครับคิดว่าประมาณเดือนตุลานะครับโครงการสร้างที่ปรึกษา นะครับคนที่สมัครไว้นะครับที่เข้ามาร่วมฟังวันนี้นะครับ ก็คิดว่าประมาณเดือนตุลานะครับเราก็คงจะได้เจอกันนะครับที่แผนไว้ถ้าทุกคนได้ ในส่วนของโรคโควิดนะครับที่ คิดว่าน่าจะหายไป นะครับ ครับ มีใครสอบถามไหมครับชวิวานเป็นไง ได้ทักทายอาจารย์หรือยังครับ
สวัสดีตั้งแต่แรกแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อ